ที่หนึ่งฝั่งแดงครับสองบ้างหนึ่งจุดรบกวนตรวจสอบด้วยครับ หา ตัวนั้นไม่เก็บไม่ได้ โอ้ย ก่อน มีแปลกๆ อือหือ แม่งโปแน่นอนไม่รู้โปเปล่า
Headshot. Chain stopper.
นั้นแล้วแต่ครับว่า แม่งเอ้ยตายแก ทีมงานเช็คด้วยครับ ว่าโปหรือเปล่า
ขึ้นไปฝั่งนู้นดีกว่าวะ
โดนหลัง อ่าเอ้ยอย่างกันรู้อ่ะ ดูดีนะ ว่าเทพทูวะ หรือว่ามันเคยเล่นรหัสโหดมาก่อน ตายฟรีอะ แม่งโดนปั๊มไข่ ยิงไม่โดนวะเปลี่ยนปืนละ มันจะแหลกอะไรของมันวะ
เออ
หยุดกันละนาว
แต่บันไดสีฟ้ามึงดักดักทุกทางเลยนะ สองตัวบนล่าง
ต่อสู้ลำบากอยู่ด้วย แม่ง แม่งเยอะว่ะ ไม่ต้องบุกขึ้นไปแล้วไม่ต้องเดินขึ้นไป อยู่ข้างล่างเอา
เออ
แหลกกว่าเปิดคุยไมค์โคตรแหลกเลย
เออ เอาปะล่ะถอยปะล่ะ
ยังพอได้อยู่ อืมกระตุกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เนียนโปรมองหรือเปล่าไม่รู้ รบกวนทีมงานเช็คเลยครับ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงรถโฟล์คลิฟต์อะข้างล่างตรงรถโฟล์คลิฟต์อะ
ปล่อยไปเลย แหม เราโดนบุก เราแดงถึงกับออกเลย รันไทม์แน่เลย ทีมงานก็แก้ไขได้ดีมาก รันไทม์เนี้ย
อืมเหี้ย
ไอหนึ่งดอกอะไม่ค่อยน่าแปลกใจหรอก แต่ไอตัว สองบ้างหนึ่งจุดที่อยู่โคตรแปลกเลย
มีอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเลย อยู่ข้างล่างข้างล่างเราวิ่งตรงมาเลยตรงช่องบันไดอะสามตัวเลย สามตัวเลยสามตัวเลย
กระตุกว่ะ runtime แน่เลย runtime error ชัวร์เลยอะ ไม่ไหวไม่ไหว
ตรงรถโฟล์คลิฟต์เนี่ย โอ้โห ชุดดอกอยู่ตรงรถโฟล์คลิฟต์คันสีเหลืองอะ
อืม
เหลืองได้
ไม่ไหวเราโดนปั๊มละแม่ง
สองอาทิตย์
อืม ฝีมือจริงเปล่าก็ไม่รู้ อืม